สวัสดีครับ นี่คือรายการ HPG นะครับ มาครั้งนี้เราจะไม่มี intro ตอนเริ่มคลิปนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมอัพคลิปไอ้เนี่ยคอนเสิร์ตมิคูไปอ่ะสองคลิป ล่าสุด สองพันสิบสอง โดนไปสองดอก ลิขสิทธิ์ซีก้า โอ้โห จัดเต็ม ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเพราะว่ามันไอเนี่ยมันไม่ให้อัพเกิน สิบห้า นาที ไม่งั้นผมลงคลิปไอเนี่ย Dead Island ไปแล้วแม่ง ก็เลย ครั้งนั้นอะเกิดความรู้สึกลบไอ intro นั้นไปอะคือเบื่อมันก็ไม่ได้ดีอะไรมาก เดี๋ยวจะทำ intro ใหม่ อันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละคร trickter ครับ คือที่ผมเล่นอยู่นะ ไม่ได้สอนนะ อันนี้ไม่ได้สอนนี้โชว์เฉยๆลงคลิปสั้นๆ ไม่กี่นาทีเนี่ย ผมเล่นสาม สามตัวเนี้ย ก็วันดีคืนดีคุณอาจจะเห็นตัวนี้เดินเล่นๆอยู่ HITMANBLOOD นะครับ ก็เก็บเวลแล้วจะขุดหาของให้ตัวนี้ไปส่ง quest กันเอาสองตัวเนี้ย อันนี้ก็เดี๋ยวจะเล่นเป็นตัวหลัก อันนี้ก็เน้น พี วี พี แล้วกัน แล้วก็เก็บเนื้อเรื่อง น่าจะเก็บเนื้อเรื่องหมดเลยเอาเป็นว่าดูตัวที่มันโหดสุดก่อนแล้วกัน แกมเบอร์สายชาม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เทคนิคการเก็บเวลไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เก็บ quest ให้หมดอ่ะ ก็เมืองไหนมี quest อะไรก็เอาให้หมดอ่ะ แค่นั้นอ่ะ แล้วคุณก็จะได้เวลแค่นี้ เวลเยอะตามมา ดู เวลเยอะ แล้วเนี่ย มาอยู่เมืองนี้ก็ ซื้อสว่านมอสขุดเอานะครับ เนี่ย จะเร็วกว่า จะได้ไม่เสี่ยงต่อการโดนมอนตุ๋ยชื่อก็อเลนคุงครับ ก็ตอนนั้นไม่รู้จะตั้งอะไรก็ตั้งเงี้ยเล่นๆ status เนี่ย stop กันตอนอยู่ดู YouTube ก็ stop ดูกันเอาแล้วกัน บอสที่ไปรักก็มีไอ้ฟาโรห์ตุตันคาเมน แล้วก็ทูมเบม กัปตันหัวกะโหลกที่เหลือยังไม่ล่าครับ เพราะยังไม่ไหว แต่ตัวที่เล็งอ่ะ ต่อไปอ่ะ เนี่ยจะเล็งไอ้เนี่ยแหละ ไอ้แวมไพร์เขาบัตรส่วนระบบใหม่ของเกมนี้ก็ไม่รู้นะ title คืออะไรยังไม่รู้เลย ใครรู้ก็แล้วมี ไอ ดี YouTube ก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันเด้อ ไม่ก็เข้า Facebook ผมอะใต้ล่าง description นี้เลยสำหรับคนที่จะตอบนะว่ามันคืออะไรไอ้ title เนี้ยนะ ผมไม่เล่นมาปีนึงแล้ว แต่ยังจำระบบได้อยู่ โอเค แนะนำตัวแค่นี้แล้วกัน เฮ้ย skill เออ ลืม ลืมให้ดู อัพนี่ครับนี่ครับ อัพแค่นี้นะครับ แค่นี้มีแค่นี้แหละ เออ ก็ไว้เจอกัน เอ่อ เกมแคสเกมหน้าผมเหมือนกัน ถ้ามันให้อัพเกิน สิบห้า นาทีได้นะ โอเค ตัดแล้ว บ๊ายบาย